สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Profit Pattern Ep สิบสอง นะครับ Pattern นี้มีชื่อว่า หนึ่ง สอง สาม Fibo พูดง่ายคือ Fibo หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็ลักษณะการทำงานคือข้อ หนึ่ง จะต้องมีการ break high หรือ low ก่อนหน้า ซึ่งเราเจอละ break high หรือ low ข้อ สอง หลังจาก break ไปแล้วต้องมีการย่อหรือ retracement และข้อ สาม จุดที่ retracement เนี่ย ถ้ากาง Fibo ออกมา high ไปถึง swing low ก่อนหน้าที่มีการ break เห็นไหมครับ swing high มาถึง swing low ก่อนหน้าที่มีการ break จุดนี้จะอยู่ระหว่าง สามสิบแปดจุดสอง ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด ของ Fibo ครับ จุดนี้คือ สามสิบแปดจุดสอง หรือ หกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งถ้ามันย่อมาถึงจุดนี้เนี่ย เป็นโซนที่มีนัยสำคัญ เพื่อนๆเข้าเทรดที่จุดนี้ได้เลยครับ pattern ที่ผมแนะนำเพื่อนๆใช้ในการเข้าเทรดก็ winning bar ง่ายๆนะครับ winning bar จุดนี้ ราคาปิดของแท่งนี้ชนะ high ของแท่งก่อนหน้าเพื่อเข้าเทรดได้เลยครับ เข้าเทรดตรงไหน เราก็จะเข้าเทรดกลาง Fibo นะครับ ที่ราคาเปิดของแท่งถัดมา stop loss ก็อยู่ที่ swing low ก่อนหน้าโอเคนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ต่ำมาลงมานิดนึงอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วราคาก็ ที พี หนึ่ง ที พี สอง ไปจบไปนะครับ ที พี สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึง ที พี สี่ เลย โอเค ย้ำอีกครั้งครับ กลับมาที่ตัวอย่างแรกอีกครั้งหนึ่ง คุณสมบัติของ Fibo หนึ่ง สอง สาม คือข้อ หนึ่ง break high หรือ low ก่อนหน้า ข้อ สอง หลังจาก break แล้วต้องย่อหรือ retracement ข้อ สาม จุดที่ย่อเมื่อวัด Fibo จาก high to low swing high มาที่ swing low เนี่ย จะต้องอยู่ระหว่าง สามสิบแปดจุดสอง กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ของ Fibonacci โอเคไหมครับ จุดนี้อ่าเดี๋ยวผมลืมเขียนเนาะจุดนี้นะครับเป็น สามสิบแปดจุดสอง กับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Fibonacci วัดจาก Swing High มา Swing Low ที่มีการ break นะครับ Swing High to Low ของการ break ถ้าเป็นการ sell ก็ Swing Low to High โอเคนะครับ หลังจากนั้นราคาย่อมาที่ สามสิบแปดจุดสอง ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย ย่อมาถึงโซนนี้ โซนสีน้ำเงินที่ผม mark ไว้นะครับ เพื่อนๆมาดูว่า price action มี winning bar ไหม ซึ่งเราเจอ winning bar เราเจอ winning bar สิ่งที่เราจะทำคือ เราเข้าเทรดที่ราคาเปิดของแท่งถัดมา stop loss ก็อยู่ที่ swing low ก่อนหน้า และราคาก็วิ่งขึ้นไปถึง ที พี สี่ เทรดนี้ชนะไปโอเคนะครับ เทรดนี้ชนะไป ตัวอย่างที่ สอง นะครับ Fibo หนึ่ง สอง สาม อันที่ หนึ่ง คือ break swing high โอเคนะครับ break ขึ้นไปละ อันที่ สอง ต้องมีการย่อลงมา ซึ่งย่อลงมาตัวนี้จะต้องอยู่ระหว่าง สามสิบแปดจุดสอง ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ของ Fibonacci retracement เราก็ลองวัดดูครับ วัดจาก high to low ใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นขาขึ้นเนาะ ย่อลงมาอยู่ระหว่าง สามสิบแปดจุดสอง กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด อันที่ สาม เราจะมาดูว่าตัวที่ย่อลงมาเนี่ย มันเกิดเป็น winning bar ไหม ซึ่งเราก็เจอละเกิดเป็น winning bar แท่งนี้ stop loss อยู่ต่ำกว่า ถ้าเพื่อนตั้ง stop loss tight นั่นคือประหยัด stop loss เอาแบบสั้นเนี่ย เทรดนี้เพื่อนจะแพ้ไป ไม่เป็นไรครับ สมมุติว่าแพ้ไปเนาะ เราเข้าเทรดใหม่ตรงนี้ก็ได้ครับ winning bar ที่ สามสิบแปดจุดสอง ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ retracement เพื่อๆเข้าเทรดที่ราคาเปิดแท่งถัดไป swing low ก่อนหน้าเป็น stop loss ราคาก็วิ่งขึ้นไป take profit ถึง take profit ห้า นะครับ ตัวนี้ชนะไป ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับ break swing high อันที่ หนึ่ง break swing high นะครับ อันที่ สอง มีการย่อตัว มีการย่อตัวนะครับ ย่อลงมาที่ หก สามสิบแปดจุดสอง ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือเปล่า เราลองวัดดูนะครับ high to low break high นะครับ สามสิบแปดจุดสอง ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด มันย่อมาโซนนี้นะครับ อันที่ สาม เรามาดูว่าราคาที่ย่อมาเนี่ยมันทำ winning bar หรือเปล่า ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าจุดนี้คือจุดที่ทำ winning bar เพื่อนๆก็วัดเลยครับ ราคาเปิดของแท่งใหม่จนถึง swing low ก่อนหน้า ตัวนี้ได้แค่ ที พี หนึ่ง เนาะ ไม่ถึง ที พี สอง สาม ก็ถ้าเพื่อนไม่รู้จัก trailing stop ก็อาจจะแพ้ไปครับ ถ้ารู้จักวิธี trailing stop ก็เสมอครับ โอเค ผ่านไปเลยเนาะ อันที่หนึ่ง Fibo หนึ่ง สอง สาม break high break swing high นะครับ break ขึ้นไปแล้ว อันที่ สอง ย่อลงมาที่โซน สามสิบแปดจุดสอง ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด เราวัดนะครับ โอเค คือโซนนี้นะครับ ถูกต้อง และอันที่ สาม เราจะดูว่าราคาที่อยู่ในโซนเนี่ย มันทำ winning bar ไหม ซึ่งเราก็เจอว่าแท่งนี้คือแท่ง winning bar ชนะ low ชนะ high ของแท่งสีดำแท่งนี้ เราเข้าเทรดที่ราคาเปิดของแท่งนี้โอเคนะครับ ลองวัดดูครับ เข้าเปิดจุดนี้ stop loss อยู่นี้ stop loss อยู่ที่ swing low ที พี หนึ่ง ครับ แล้วก็ถ้าไม่ trailing stop ก็แพ้ไป โอเค พอได้ไหมครับ พอได้เนาะ ถัดมาเหมือนเดิมครับ อันที่หนึ่ง Fibo หนึ่ง สอง สาม break swing high โอเค นี่ break swing high ย่อลงมาที่ สามสิบแปดจุดสอง ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด ย่อลงมาตรงไหม เราลองวัดดูนะครับ ซึ่งก็ตรงเนาะ สามสิบแปดจุดสอง ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด Fibo retracement อันที่ สาม ราคาที่ย่อลงมาเนี่ยดูว่าเป็น winning bar ไหม ซึ่งเราก็เห็นว่าเป็น winning bar เทรดแรกจะแพ้ไปเนาะถ้าเพื่อนเข้าเทรดตรงนี้ แล้วไม่เผื่อ stop loss เนี่ยจะโดน stop loss ไป เทรดที่ สอง ครับ เข้าเทรดที่ราคาเปิดของแท่งนี้โอเคนะครับ ราคาเปิดแท่งนี้ stop loss อยู่ที่ swing low ก่อนหน้า ที พี สอง ชนะไปโอเคนะครับ ลองมาดูตัวนี้ ราคา break swing high ก่อนหน้า break ไปแล้ว ลองวัดระยะครับว่ามันย่อถึง หกสิบเอ็ด ระหว่าง สามสิบแปดจุดสอง กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ไหม ตรงนะครับ อยู่ในโซนเนาะ อยู่ในโซน เรารอดูว่าอันที่ สาม ราคาที่ย่อมาในโซนเนี่ยมี winning bar ไหม ตรงนี้มันค่อนข้าง sideway เนาะ เอาชัดๆก็คือแท่งนี้ winning bar เห็นชัดเจนนะครับ ขยายให้เพื่อนดูเนาะ ตรงนี้ sideway ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ จนมาแท่งนี้ ราคาปิดของแท่งนี้ชนะ high ของแท่งนี้ทั้งที่นี้ คือชนะ high ของแท่งสีดำทั้งหมดเลย เป็น winning bar นะครับ เพื่อเข้าเทรดที่ราคาเปิดของแท่งใหม่ stop loss อยู่ต่ำกว่า swing low นิดหน่อยโอเคนะครับ เทรดนี้ก็ชนะไปสำหรับ Fibo หนึ่ง สอง สาม นะครับ เราจะใช้ตั้งแต่ time frame เอ็ม สิบห้า นะครับ ไปถึง เอส สี่ ได้เลย คู่เงินคู่ไหนก็ได้ครับ สิ่งที่ผมอยากย้ำคือ เพื่อนๆต้อง back test ให้เกิดความมั่นใจ และก็ยอมรับผลลัพธ์ได้แล้ว จึงนำไปเทรดจริง สำหรับเพื่อนที่ชอบ pattern ในลักษณะนี้ ผมมีคอร์สที่ชื่อว่า พี เอ Smart Trader ผมย้ำอีกครั้งนะ ระบบนี้มีแพ้มีชนะขึ้นอยู่กับสภาพตลาดณเวลานั้นๆ ขอให้เพื่อนเข้าใจตรงกัน ไม่ต้องมาหาว่าเฮ้ยทำไมผมโชว์แต่ชนะไม่ใช่นะครับ มีแพ้มีชนะ แต่ว่าที่ทำให้เพื่อนดูตอนชนะเนี่ย เพื่อนจะได้เข้าใจว่า pattern เนี่ยมันทำงานยังไง ที่สำคัญทำยังไงให้มัน work ระบบนี้มันจะ work ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆใช้งานระบบนี้ร่วมกับ Money Management ที่ดี จิตวิทยาการเทรดที่ดี เพื่อนๆมีกำไรแน่นอนครับ ก็จบลงมาแล้วครับสำหรับ Profit Pattern อี พี สิบสอง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี สิบสาม นะครับ สวัสดีครับ